สวัสดีครับผมชื่อโนอัมและผมเป็นรบชาวยิวจากบุตรของอิสราเอล ชาวยิว มาจากเผ่ายูดาห์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าของประชาชนอิสราเอล มาคุยกัน เกี่ยวกับกฎสากลทั้งเจ็ด กฎทั้งเจ็ดของโนอาห์ กฎเหล่านี้มาจากหนังสือทอ แปลก ไม่ได้ปรากฏ ในทอที่เป็นลายลักษณ์อักษร พวกมันมีอยู่แค่ในเชิงสัญลักษณ์ การตีความ กฎเหล่านี้สามารถพบได้ในทอที่เป็นปากเปล่า ทอที่เป็นปากเปล่า ได้ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่ผู้เผยพระวจนะโมเสสผู้ซึ่งได้รับทอจากพระเจ้าณภูเขาซีนาย ที่ภูเขาซีนายโมเสสได้รับทอที่เป็นลายลักษณ์อักษรและทอที่เป็นปากเปล่า ทอที่เป็นปากเปล่าช่วยอธิบายทอที่เป็นลายลักษณ์อักษร และยังอธิบายถึงข้อบัญญัติทั้งเจ็ดสำหรับมนุษย์ทุกคน ซึ่งเรียกว่ากฎทั้งเจ็ดของโนอาห์ โนอาห์เป็นชายผู้รอดชีวิตจากน้ำท่วม ในช่วงเวลาที่พระเจ้าโกรธมนุษย์และปกคลุมโลกด้วยน้ำ และฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มีอยู่บนพื้นดิน มีชีวิตอยู่บนโลก มีเพียงโนอาห์และครอบครัวของเขา และสัตว์ต่างๆที่ถูกนำเข้ามาในป่าหรือเข้ามาในเรือของโนอาห์ เท่านั้นที่ไม่ตาย โนอาห์สร้างอาร์คนี้ ตามคำสั่งที่เขาได้รับ จากพระเจ้า ทุกคนหัวเราะเยาะโนอาห์เพียงเพราะเขาสร้างอาร์ค หรือเรือใหญ่ โนอาห์บอกพวกเขาว่าจะมีฝนตกหนัก น้ำท่วมที่จะชะล้างโลกทั้งใบ เรื่องราวทั้งหมดนี้ปรากฏในทอ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้รู้จักเรื่องราวนี้ แต่สิ่งที่หลายคน ไม่รู้คือหลังจากที่น้ำท่วมสิ้นสุดลง ฝนหยุดตก โนอาห์ ได้ออกมาพร้อมกับครอบครัวของเขา และสัตว์ที่อยู่ในอาร์ค และโนอาห์ได้รับกฎข้อบังคับทั้งเจ็ด จากพระเจ้า กฎทั้งเจ็ดนี้ มีไว้สำหรับโลกทั้งหมดและเพราะว่าทุกคน ที่อยู่ในโลกวันนี้จริงๆแล้วมาจากโนอาห์ ซึ่งเป็นผู้สืบทอดการมีอยู่ของมนุษย์ในโลก กฎหมายเหล่านี้เรียกว่ากฎหมายทั้งเจ็ดของลูกหลานของโนอาห์และเป็นของทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะของลูกหลานของอิสราเอลเท่านั้นแต่ของชาวยิวด้วย สำหรับบุตรอิสราเอล ชาวยิว มีหกร้อยสิบสามกฎ ข้อบัญญัติที่บังคับให้เราชาวยิวต้องปฏิบัติตาม แต่คนทั้งโลก ต้องปฏิบัติตามกฎเจ็ดประการของโนอาห์ ที่เขาได้รับหลังจากที่เขาออกจากธรรมชาติ และอย่างที่ฉันได้กล่าวไปแล้ว กฎเหล่านี้ไม่ได้อธิบายไว้ในโตราที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ได้รับการอธิบาย ไว้ในโตราที่พูดกัน ในปัจจุบัน เราจะอธิบาย กฎสำคัญเจ็ดประการนี้ ที่เราทุกคนต้องปฏิบัติตาม เพียงแค่ฟัง และยอมรับมัน ด้วยตัวเอง และอย่ายอมรับ เพราะว่ามันสมเหตุสมผล มากนะเพราะว่าทอแนะนำ ให้ทำแบบนี้ ทอทั้งหมด มาจากพระเจ้า พระเจ้าแนะนำเรา ว่าควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไร หนังสือทอคือคำพูดของพระเจ้า หนังสือทออธิบายให้เรารู้ว่าควรทำอะไร อย่างที่ผมบอกไปแล้วมีทอที่เป็นปากเปล่า และเราต้องรับเอากฎเหล่านี้มาใช้ เพราะว่ามันมาจากทอ และจริงๆ แล้วมาจากพระเจ้ากฎเหล่านี้โนอาห์ได้รับมา ผมอยากจะอธิบาย เกี่ยวกับกฎทั้งเจ็ดของโนอาห์และว่ามันนำสันติภาพมาสู่โลกได้อย่างไร มันช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศและระหว่างประชาชนในโลก รวมถึงความสัมพันธ์ภายในประชาชนต่างๆ นี่คือคำตอบ ที่ทอให้สำหรับสันติภาพทั่วโลก ถ้าเราต้องการให้มีสันติภาพแบบนี้ สันติภาพทั่วโลกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราฟังคำพูดของพระเจ้า คำพูดของพระเจ้าได้ถูกเขียนไว้ในทอ และกฎทั้งเจ็ดนี้เป็นกฎที่ทุกชาติ และรัฐต้องรักษาและยอมรับไว้ ประเทศที่ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้จะเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง และนี่คือสัญญาจากพระเจ้า ในประเทศแบบนี้จะมีสันติภาพที่แท้จริง ประเทศแบบนี้จะได้รับพรทั้งหมดจากพระเจ้า และเมื่อเรามาถึงเวลาของการไถ่ถอน ตามที่ผู้เผยพระวจนะทุกคนพูด รุ่นนี้คือรุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายของการถูกเนรเทศ และรุ่นแรกของการไถ่ถอน ทุกคนที่ยอมรับกฎทั้งเจ็ดนี้เพราะว่ามันมาจากหนังสือทอและมาจากพระเจ้า พระเจ้าได้มอบมันให้กับทุกคนในโลก ไม่ใช่แค่กับชาติเดียว และเรื่องนี้ได้ถูกเขียนไว้ในหนังสือทอ และใครก็ตามที่รักษากฎเหล่านี้ จะมีส่วนร่วมในการไถ่ถอน การไถ่ถอนที่สมบูรณ์จะมาถึงในเร็วๆนี้ วันนี้ผมอยากจะอธิบายเกี่ยวกับกฎทั้งเจ็ดนี้สักหน่อย ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ กฎแรกคือ ห้ามทำงานในวันเสาร์ เรามีความเชื่อในพระเจ้าเพียงองค์เดียว พระองค์เป็นหนึ่งเดียว และไม่มีอีกองค์หนึ่ง แต่มันหมายความว่าอย่างไรจริงๆ เราไม่ควรจะวาดภาพพระเจ้า หรืออธิบายพระองค์ในรูปแบบใดๆ พระเจ้าไม่มีรูปร่าง ไม่มีร่างกาย พระเจ้าเป็นสิ่งที่มนุษย์ ไม่สามารถเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ถ้ามีใครกราบไหว้รูปปั้น หรือมีคนที่เชื่อว่ามีมนุษย์คนหนึ่งเป็นพระเจ้า สิ่งนี้เป็นสิ่งต้องห้าม วันนี้มีคนที่เชื่อในพลังของเงิน เชื่อในพลังของตัวเอง และการไล่ตามเงินและอำนาจนั้นคือการไปต่อต้านพระเจ้า มีคนที่ไล่ตามความปรารถนาของตัวเอง เช่นการกิน การดื่ม การมีเซ็กส์ การมีเกียรติ และอีกหลายๆ อย่าง ความเชื่อของเราคือมีพระเจ้าเพียงองค์เดียว และเราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ไม่ใช่ของสิ่งอื่นใด เราสามารถเชื่อในพระเจ้าได้ แต่เราไม่สามารถรู้ได้จริงๆ ว่าพระองค์คิดหรือรู้สึกอย่างไร และเราต้องเป็นคนที่เรียบง่ายกับพระเจ้า เพราะว่าเราเป็นคนที่มีขีดจำกัดในการเข้าใจพระองค์ เราสามารถมองไปที่โลก และเห็นสิ่งที่น่าทึ่งทั้งหมดที่พระเจ้าได้ทำและกำลังทำอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้จริงๆ พระเจ้าอยู่ก่อนสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นทั้งหมด และจะอยู่ต่อไปหลังจากนั้น พระเจ้าจะอยู่ตลอดไป เราเข้าใจว่าพระเจ้าให้การเลี้ยงดูแก่โลก ให้ชีวิตแก่ทุกคนในโลก พระเจ้าทรงเฝ้าดูโลกทั้งใบ แต่เรา มนุษย์ ไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าได้จริงๆ พระคัมภีร์เตือนเราว่าจะต้องรักษากฎของโลกไว้ พระคัมภีร์ยังเตือนเรา ไม่ให้เคารพบูชาเทพเจ้าอื่น ไม่ให้ทำภาพ ไม่ให้กราบไหว้สิ่งใด นอกจากพระเจ้า ดังนั้นนี่คือกฎข้อแรกของโนอาห์ และใครก็ตามที่รักษากฎนี้ไว้ พระพรจะมาถึงเขา กฎข้อที่สองของโนอาห์คือ ห้ามด่าพระเจ้าและพระนามของพระองค์ นี่คือการดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราต้องแค่สรรเสริญพระเจ้า แต่มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าอะไรที่จะด่าล่ะ มีวิธีง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจว่าห้ามด่า แต่บางครั้ง ในชีวิตของเราเราก็มองหาคนที่จะโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิต เรารู้สึกโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เราต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำล้วนดี เราต้องเสริมสร้างศรัทธาของเราว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อเรา เสริมสร้างศรัทธาของเราในพระเจ้า ทุกสิ่งในโลกล้วนมีเหตุและผล ในฐานะมนุษย์ เราไม่สามารถเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ บางครั้งคนเราก็เสียใจ และสาปแช่ง คนเราก็โทษพระเจ้าสำหรับปัญหาที่ตนประสบ แต่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง คุณควรทราบว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งต้องห้าม และขอให้พระเจ้าทรงนำโลกด้วยความเมตตา เพื่อว่าในที่สุดเราทุกคนจะได้รับการปฏิรูปและเป็นคนดี อีกอย่างในกฎข้อที่สอง เราห้ามด่าคนในนามของพระเจ้า ห้ามใช้ชื่อของพระองค์เพื่อสิ่งนั้น กฎข้อที่สามคือการฆ่าคน เป็นสิ่งต้องห้ามและต้องเคารพชีวิตของผู้อื่น แม้ว่าเขาจะเป็นคนจากประเทศอื่นหรือชนเผ่าอื่น เราก็เห็นว่ามีคนที่ฆ่าคนและนี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก ในสายพระเนตรของพระเจ้า โตราสั่งเราไม่ให้ฆ่าชีวิตมนุษย์คนอื่น กฎนี้ยังปรากฏในหนังสือบัญญัติด้วย พระเจ้าตรัสกับชาวอิสราเอลในหนังสือไซนาติคัต จริงๆแล้วเป็นกฎที่เราทุกคนสามารถเข้าใจได้ โดยไม่ต้องอธิบายอะไรมาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องรักษากฎ ไม่ใช่เพราะว่ามันดูถูกต้องสำหรับฉัน เพราะพรุ่งนี้มันอาจจะดูถูกต้องสำหรับฉัน แต่เพราะกฎเป็นกฎที่พระเจ้าประทานมาให้ กฎหมายที่เขียนไว้ในคัมภีร์โตรา ฉันไม่ได้พูดถึงสงคราม หากมีใครมาฆ่าคุณและคุณฆ่าเขา หรือหากคุณป้องกันตัวเอง หรือคนอื่น เช่นหากมีการโจมตีจากผู้ก่อการร้าย ห้ามฆ่าใคร ถ้ามีใครทำอะไร ให้ฟ้องศาล ศาลจะจัดการกับเขา อย่าตัดสินว่าคุณเป็นผู้พิพากษา นอกจากนี้การฆ่าตัวตายเป็นสิ่งต้องห้าม ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตของผู้อื่น แม้แต่ชีวิตของตัวเอง ห้ามทำร้ายผู้อื่น และห้ามทำร้ายตัวเอง บทข้อที่สี่ที่นี่ ความสัมพันธ์ที่ต้องห้าม ทุกคนต้องเคารพ การแต่งงาน ให้ภรรยาเป็นของสามี และสามีเป็นของภรรยา การแต่งงานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามมีเพศสัมพันธ์นอกการแต่งงาน ห้ามมีเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชาย หรือระหว่างหญิงกับหญิง ห้ามมีเพศสัมพันธ์ในครอบครัว โดยเฉพาะกับพี่น้อง หรือกับแม่พ่อ ลูกชาย ลูกสาว ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว หรือกับผู้ชายที่แต่งงานแล้ว ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่หนังสือทอไม่อนุญาต เราต้องเคารพหนังสือทอ โทราอธิบายให้เราทราบว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือ ความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิงที่แต่งงานแล้ว นี่คือระบบที่ถูกต้อง คุณสามารถเห็นด้วยตัวเอง ว่าประเทศและประชาชน ที่ไม่เคารพกฎเหล่านี้ จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามี พวกเขามีสงครามและปัญหามากมาย และปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะไม่ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ มันสำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจว่ากฎนี้เป็นพื้นฐานแค่ไหน นี่คือวิธีที่ควรจะเป็นหนทางของพระเจ้า กฎข้อที่ห้าของโนอาห์ห้ามขโมย และต้องเคารพทรัพย์สินของทุกคน ถ้าสิ่งไหนเป็นของเรา เราสามารถให้มันกับคนอื่นได้ เราสามารถขายมัน และทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ เพราะมันเป็นของเรา เราไม่สามารถเอาสิ่งของจากใคร โดยไม่มีอนุญาตจากเขา สิ่งแบบนี้เรียกว่าการขโมย หนังสือทอสั่งเราไม่ให้ขโมย กฎนี้มีเหตุผลมากมายสำหรับเราในฐานะมนุษย์ กฎนี้ยังปรากฏในภาพยนตร์สิบบัญญัติ แต่เรารักษากฎนี้ เพราะมันเป็นกฎที่พระเจ้าให้เรามาในหนังสือทอ และเราห้ามเอาสิ่งของที่ไม่ใช่ของเรา แม้แต่สิ่งเล็กๆ ที่เราคิดว่าไม่มีความหมายอะไรเลย เช่นสิ่งที่ใครบางคนไม่ได้ใช้มานาน และเราบอกว่าคนอื่นก็คงยินดีให้เราใช้มัน แม้กระทั่งดินสอ เราต้องมีความระมัดระวังต่อทรัพย์สินของคนอื่น ขออนุญาตใช้สิ่งของของพวกเขา ห้ามขโมย อะไรจากใครทั้งนั้น กฎข้อที่หก ต้องเคารพ ทุกสิ่ง ที่ พระเจ้าสร้างขึ้น ห้ามกินสัตว์ โดยไม่ฆ่ามัน มันหมายความว่าอะไร เราห้ามกินสัตว์ในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ ห้ามตัดอวัยวะจากสัตว์ แล้วกินมันจากร่างกายของมันพระเจ้าอนุญาตให้เราฆ่าสัตว์ และกินมันพระเจ้าอนุญาตให้เรากินสัตว์ หลังจากน้ำท่วมก่อนน้ำท่วมก่อนฝนตกใหญ่มนุษย์ห้ามกินสัตว์ และทุกคนเป็นมังสวิรัติตามหนังสือทอมีวิธีการฆ่าสัตว์ ก่อนที่เราจะกินมันถ้าคุณมาจากอิสราเอลคุณ ต้องทำตามวิธีนี้ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนอิสราเอล คุณแค่ต้องฆ่าสัตว์ก่อนที่คุณจะกินมัน เรื่องเพิ่มเติม ห้ามคุณปรุงอาหารสัตว์ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ ถ้ามันยังไม่ตายสนิทก่อนการปรุงอาหาร ห้ามคุณใจร้ายและกินมัน กฎข้อที่เจ็ด ระบบกฎหมาย ทุกชาติ รัฐ หรือเผ่าต้องมีกฎหมาย พระเจ้าบอกว่าทุกชาติควรมีระบบกฎ ตามที่เขาจะมีชีวิตอยู่ ถ้าไม่มีข้อกฎที่ชัดเจนจะมีอาชญากรรมมากมายในโลกจะมีสงครามมากมายในโลกจะมีความทุกข์มากมายความเศร้ามากมายในโลก และทุกคนจะทำในสิ่งที่เขาต้องการ ต้องมีระบบกฎในทุกประเทศ ระบบกฎต้องดี มีความยุติธรรมและปกป้องผู้คน และผู้คน จะต้องรักษากฎนี้ไว้ นี่คือกฎอีกข้อหนึ่งของกฎทั้งเจ็ดของโนอาห์ ที่เราต้องรักษาไว้ หากเราต้องการมีสันติภาพที่แท้จริงในโลก เราจำเป็นต้องฟังสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา พระเจ้าบอกเราว่าเราต้องปฏิบัติต่อกันอย่างดีในฐานะสังคมนี่คือสิ่งพื้นฐานที่สุดอย่างหนึ่งที่เราต้องรักษาไว้ เราแต่ละคนต้องจำไว้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา และนั่นคือเหตุผลที่พระองค์ประทานกฎเกณฑ์แก่เราในการเป็นคนดีในโลกที่พระองค์สร้างขึ้น เราต้องจำไว้ว่า เมื่อเรารักษากฎเหล่านี้ เราไม่ได้รักษาเพราะมันดูสมเหตุสมผล แต่เรารักษาเพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ และเรากำลังทำตามความประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าบอกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ สอนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ และสั่งสอนเรา พระเจ้าบอกเราถึงเรื่องนี้ ในหนังสือทอ นี่คือกฎของโนอาห์ ทุกคนในโลกต้องรักษากฎเหล่านี้ ตามหนังสือทอ นี่คือกฎที่โนอาห์ ได้รับจากพระเจ้าหลังจากที่เขา ออกจากเรือใหญ่ที่เรียกว่า ในภาษาฮีบรูว่าทอ หรือทิบัตโนอาห์ ที่โนอาห์ได้ช่วยชีวิต สมาชิกในครอบครัวทั้งหมดของเขา และด้วยวิธีนี้เขาก็ยังคง สืบทอดเผ่าพันธุ์มนุษย์ น้ำท่วมใหญ่ทำลายทุกสิ่ง ที่มีชีวิตอยู่ก่อนหน้านั้นบนโลก มีเพียงโนอาห์ ครอบครัวของเขาและสัตว์ ที่อยู่กับเขาเท่านั้นที่รอดชีวิต มีกฎเจ็ดข้อที่มนุษยชาติ ทุกคนต้องปฏิบัติตาม โนอาห์ได้รับจากพระเจ้า และทุกคนทั้งชาย และหญิงในโลก ต้องปฏิบัติตามมันไม่สำคัญว่าพวกเขามาจากที่ไหน คุณต้องการสันติภาพที่แท้จริงในโลกไหม คุณต้องการสันติภาพที่แท้จริงระหว่างคุณกับเพื่อนของคุณ ไหม สันติภาพที่แท้จริงกับเพื่อนบ้านของคุณไหม กับประเทศอื่น เริ่มรักษากฎเหล่านี้กันเถอะ พระเจ้าต้องการแต่สิ่งดีๆสำหรับพวกเราทุกคน ขอบคุณมากและสวัสดีครับค่ะ